เฮ้ยใครอะคนป่าเหรอ พี่พี่ ใจเย็นครับใจเย็นผมมาดี ใครคนป่าเหรอจากถ้ำใช่ไหมคนป่าอยู่ถ้ำใช่ไหมใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ไม่มีอะไรไม่มีอะไรใจเย็นใจเขาไว้ใจก่อนพี่อันดับแรกนะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร อยู่ถ้ำใช่ไหมอยู่ถ้ำใช่ไหม อยู่ถ้ำข้างบนเหรอรูถ้ำเหรอ รู้จักลาซูไหม ลาซูลาซู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุยกันทำไม เฮ้ยเฮ้ย สื่อสารได้คนหนึ่งนะแล้วก็บอกว่าลาซูเนี่ยสอนเขา แต่ว่า เขาคิดถึงลาซูลาซูไม่กลับมานานแล้วส่วนคนเนี้ยชอบเก๊ลาซูชอบแกล้งลาซูแต่พูดภาษาเราไม่ได้นะฟัง สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่ๆสิ่งปัญหาที่น่ารักกันทุกท่านนะครับผมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยพี่แฝด V สอง แล้วก็ใครยังไม่ติดตามเพจพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผมนะฝากทุกคนเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราสองคนนะพี่ๆนะเพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งจะสร้างเพจใหม่นะครับผมนะโอเคทุกคนครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่ป่า ดิบชื้นซึ่งเส้นทางไปยังถ้ำของบาลูลาซูนะ ผมจะขึ้นไปดูว่าพวกคนป่า ที่อาศัยในถ้ำตอนนี้เผ่าของลาซูเนี่ยพวกเขาอยู่กันยังไงแล้วที่ลาซูบอกเป็นความจริงหรือเปล่านะครับที่บอกว่าโดนรังแกโดนขับไล่ออกจากเผ่าพี่ๆนะครับ ตอนนี้นะข่าวดีนะถ้าทุกคนดูคลิปแล้วผมคนคงจะรู้ว่าลาซูนะครับปลอดภัยดีแล้วนะ นะครับฝากทุกคนเข้าไปดูคลิปด้วยนะอัปเดตผ่านคลิปนะทุกคน น้องลาซูปลอดภัยแล้วซึ่ง น้องได้ การช่วยเหลือจาก น้องนินนะครับโอเค ทุกคนครับวันนี้ท้องฟ้าเป็นใจมากอากาศดีมากนะพี่นะ นี่ ในป่าค่อนข้างจะ เขียวชอุ่มนะพี่พี่ฝนตกเมื่อคืนนะชุ่มฉ่ำมากๆนะแต่ ข้อเสียคือ ยุงเยอะมากๆพี่พี่ฟรีนะ ยุงเยอะมากนะครับ ผมเดินป่ามาเนี่ยร่องรอยของการเดินเท้าตาม เนี่ยเส้นทางเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็ มีเสียงชาวบ้านนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นชาวบ้านหรือ อ่าคนป่าพี่ๆนะตะโกนกันลั่นป่าเลยนะครับ ทุกคนครับผมก้มหน้ามานะผมเจอเห็ดโคนนะพี่ๆ อยู่ กับ ใต้กอไผ่นี้นะกอไผ่นี้บังไว้แล้วก็ด้านในนะอีกดอกหนึ่งพี่เจอไหม นู่นเจอไหม อีกหนึ่งดอกนะทุกคนซึ่งรับตามากเฮ้ย เสียงรถใครวะ เดี๋ยวออกมาทุกคน นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการขุดเห็ดสักครู่นะพี่นะเพราะว่าเอาไว้ต้มกินเอาไว้ทำแกงได้นะครับพี่ๆนะเป็นเอาไว้เป็นอาหารอาหารแบบ เสริมในป่านะพี่นะเดี๋ยวลองหาดูรอบๆก่อนเผื่อเจออีกนะ เนี่ยทุกคน ผมก็ทำการขุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะนี่เห็ดโคนของแท้นะพี่ๆนะครับเดี๋ยวโฟกัสแป๊บนึง เห็ดโคนสวนผึ้งนะครับ ก็อาจจะเป็นเห็ดกระจายอยู่นะเพราะว่า เห็นเซียนเห็ดเขาบอกว่าเห็ดจะขึ้นอีกทีกันตอนออกพรรษานะครับนะ ออกพรรษาหรือหลังออกพรรษาทุกคนนะเห็ดจะขึ้นเยอะนะครับนี่ โอเคโอ้ยรากสวยมากพี่ ก็เดี๋ยวเดินเดินไปด้วยนะดูไปด้วยนะ เผื่อจะได้สัก โลสองโล นะเอาไปทำแกงกินนะเอาไปฝากคนป่าด้วยนะพี่ แต่ที่นี่บอกเลยว่าเป็นที่เห็ดนะพี่นะ เห็ดขึ้นดีมากที่เนี่ยช่วงที่เห็ดขึ้นเยอะๆนะครับเห็ดขึ้นเยอะมากพี่ ไป เดินทางกันต่อทุกคนนะไปหา เผ่าคนป่าบาลู ลาซูนะพูดถึงบาลูแล้วคิดถึงมากพี่ๆนะ เขาก็ จากไปนานละนะครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเหมือน รถใครไม่รู้ขับเข้ามานะ มีเส้นทางธรรมชาตินะ สามารถใช้รถสัญจรได้พี่ๆนะแต่เงียบไปแล้วนะ ไม่รู้ว่า ไปไหนแล้วนะพี่ ยุงเยอะมากพี่ๆนะ เสียงตะโกนดังมาอีกแล้วพี่ ดีไหม ตะโกนกันลั่นป่าเลยไม่รู้เป็นคนป่า หรือว่า ชาวบ้านเนี่ย หา ของป่ากันนะ เนี่ยมีแต่รอยเห็ดพี่อยู่ดิ นะคนขุดเห็ดกันเยอะมาก อากาศชุ่มชื้นนะ แต่ยุงเนี่ยเยอะมากพี่ๆยุงเยอะมากๆเลย อีกประมาณ กิโลนะพี่นะเดินไปด้วย นะใช้เวลาในการเดินทาง ไปที่ถ้ำ ผมเจอเส้นทางนะมันจะเป็นเส้นทางเส้นทางลัดหรือเปล่านะ ของคนป่านะพี่พี่ น่าเป็นเส้นทางลัดหรือเปล่านะ นั่งพักสักครู่นะครับทุกคน ยุงเยอะมาก นี่ไหม เสียงนกร้องแบบว่าเพราะมากๆพี่นะ เป็นป่าที่เหมาะสำหรับคนป่ามากๆทุกคนนะคนป่าชอบมากเถาวงเถาวัลย์เนี่ยเยอะมากพี่ๆ หอมนะครับมีกลิ่นหอมนะเห็ดโคน ไปทุกคน ไม่เสียเวลาละเดินทางกันต่อดีกว่าพี่ ผมลองเดินขึ้นมาทางนี้นะไม่รู้ว่าเป็นทางลัด ลัดไปไหนหรือเปล่านะพี่นะครับ อืม เดินไปเดินมาข้างหน้ากันรกแล้วทุกคน นะรกแบบ รกไปเลยอะ เนี่ยว่าไม่เดินอันตรายนะ ไม่รู้เส้นทางหลอกหรือเปล่านะกับดักหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคน เสียงอะไรวะ เสียงเหมือนคนป่าเลยพี่ ไป พี่ๆครับ เดินไปนะ ไม่ได้มานานแล้ว นะเริ่มจะ เพลียๆนะเพลียๆหอบๆพี่ๆนานมากแล้วพี่ที่เราไม่ได้มา ซึ่ง โอ้ ถ้าจำความได้คงจะหลายเดือนนะเป็นปีหรือเปล่านะไม่ได้เข้ามาทำเลยนะตั้งแต่บาลู เสียไปนะแต่ลาซูลาซูก็ดูเผ่าคนป่า นะแต่วันนี้ลาซู ออกมาบอกว่าลาซูโดนแกล้งโดนรังแกจากเผ่านะทุกคน ก็เลยคิดว่า เออต้องขึ้นมาดูแล้วหน่อยว่า เป็นไปจริงที่ลาซูพูดไหมหรือลาซูแค่แต่งเรื่องนะหรือลาซูโกหกหรือเปล่านะ จะได้ไปหาความจริงกันพี่นะ โอเคทุกคน ก็เดี๋ยว เดินทางกันเรื่อยๆนะ เพราะว่าเส้นทางที่ผมจะขึ้นนะ มันสูงแล้วก็ชันมากพี่ๆนะ ไปทางลัดก็ไปไม่ไหวอะมันรกนะ แล้วทางที่ผมไปทุกปกติเนี่ย รกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคน โอ้ โอ้ย เหนื่อยนะครับเดิน เดินเดินไกลละเหนื่อยละพูดแล้วว่าเหนื่อยนะ ผมก็เดินไป หาดูเห็ดไปด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้ เห็ดกำลังออกนะ ช่วงใกล้ ออกพรรษาเนี่ยขึ้นเยอะแน่ทุกคนนะคอยดู เป็นมหึมานะงานเห็ดเลยทุกคน โอ้ โอ้ ไม้ ไม้มันโน้มลงมาทุกคน ผมไม่รู้ว่า ตอนเนี้ย คนป่าเหล่านั้นน่ะ พวกเขาสามารถสื่อสารหรือพูดเป็นภาษาเดียวกับเราได้หรือเปล่านะครับทุกคน เพราะว่า ลาซู สามารถพูดได้นะไม่รู้ว่าพวกเขา จะมีการสอน มีการเรียนรู้นะ จากลาซูหรือเปล่าพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ ก็ต้องมารอดูกันนะพี่พี่นะ ก็ถ้าเป็นไปได้นะถ้าเรียนรู้ได้ ได้ก็ดีนะในการสื่อสารเนี่ย เราจะได้คุยกันง่ายขึ้นนะทุกคน ทุกคนผมเจอช่องอะไรไม่รู้อะเหมือนจะเป็นช่องถ้ำหรือเปล่า นะ เป็นบ้านคนป่าหรือเปล่า ที่พักอาศัยคนป่าหรือเปล่าทุกคนนะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู พี่เจอไหม เหมือนเป็นรูอะไรสักอย่างอะไม่รู้ว่ารูอะไรทุกคนเห็นไหม ข้างในกว้างมากนะพี่แต่ผมไม่กล้าเสี่ยงไปนะ กลัวเป็นการบุกรุกนะเป็นการแบบไม่ขออนุญาตหรือเปล่า นะไม่รู้ว่าเป็นที่พักของสัตว์สัตว์หรือว่าคนป่าหรือเปล่านะ ก็จะไม่ขอลุกล้ำพี่ๆนะแค่เดินมาถ่ายให้ดูเฉยๆไปกันต่อ ผมเจอดอกอันนี้เยอะมากเลยในป่าเนี่ย ร่วงเยอะมากทุกคน เต็มป่าไปหมดเลย <coughs> เหมือนจะมาถึงเห็นพวกเขาแล้วนะ พื้นที่เนี่ยมันดูออกหรือว่าคนป่าอาศัยอยู่นะพี่ ก็ได้เจอพวกเขาก็ดีอย่างหนึ่งจะได้พาผมขึ้นไปข้างบน นะอยากให้เขาต้อนรับผมอย่างดี ไปทุกคน เดินทางไปต่อเรื่อยๆนะแล้วก็เราต้องขึ้นไปซ้ายมือ เพื่อขึ้นไปถ้ำพี่ไป ทุกคนครับผมเดินมาเจอกับต้นไม้ที่ มีรอยเหมือนนะโดน ฟันนะพี่นะครับดู ของมีคมนะน่าจะคมมากๆดูแล้วน่าจะไม่กี่วันนะพี่ๆนะเพิ่งจะ ฟันไม่นานนะดูจากรอยนะครับ อืม นี่จำหมดตอนหน่อย นะห่วงที่นะห่วงที่นะพี่ๆนะห่วงที่ โอเคทุกคนตอนนี้ผมถึงเส้นทางนะที่จะขึ้นไปถ้ำละ กำลังจะขึ้นไปพี่นะ ทางขึ้นก็จะรกๆหน่อยพี่ๆนะ ไป เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน โอ้ยพี่ตัวนี้จะเป็นไผ่หนามนะทุกคนที่นี่ไผ่หนามเยอะมากดูนี่ เถาวัลย์เยอะมาก ไม่แปลกที่คนป่าชอบอยู่นะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยใครอะคนป่าเหรอ พี่พี่ ใจเย็นครับใจเย็นผมมาดี ใครคนป่าเหรอจากถ้ำใช่ไหมคนป่าอยู่ถ้ำใช่ไหมใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ไม่มีอะไรไม่มีอะไรใจเย็นใจเย็น ไม่มีอะไร
嗯，
ใจเย็นใจเย็นโอ้ยผมจะค่อยๆเจรจาอ่ะมีของกินมาให้ ใจเย็นใจเย็น ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เราต้องทำให้เขาไว้ใจก่อนพี่อันดับแรกนะ ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร นี่นี่นะให้ให้ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่มีอะไรอ่ะอ่ะยอมยอม เอามาตัดไม้ตัดไม้ ตัดไม้จุดไฟ ไม่มีอะไร อยู่ถ้ำใช่ไหมอยู่ถ้ำใช่ไหม อยู่ถ้ำข้างบนเหรอรูถ้ำเหรอ รู้จักลาซูไหม ลาซูลาซู
我มา我มาชิกอโล
ลาซูรู้จักไหม รู้จักลาซูไหมครับ ให้ผมไปถ้ำได้ไหมถ้ำข้างบน
เออ ผมไม่ใช่กันลูก
ไปใช่ไหมไปได้ไหม
โอ้โอ้ โอ้โอ้
อ้าวให้ผมไปเอามีดคืนแต่ว่าจะเอากระเป๋าผมไปแล้ว ผมจะไปได้ไหม
อืมโอ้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 
ไม่มีอะไร
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
นี่นี่
โอ้ โอ้
ฮะ จะเอา ให้ผมไปได้ไหมข้างบน
อืม โดนนะโอ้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 
อ่ะ
โอ้โอ้
ให้ไปคนเดียวเหรอ
อืมอืม โอ้อาเทโอ้เต
อ๋อ
นู
ลาซูอยู่ไหนตอนนี้รู้จักลาซูไหม
เอออาซูอามายู
อืม คนนี้พอพูดได้นิดหน่อยนะ
เอ็น อา ลูวะ นี่
เออ แล้วตอนเนี้ย ผมอะเนี่ย ขึ้นไปข้างบนได้ไหม ไปเที่ยว ไปหาผู้นำเผ่าได้ไหม
มา มามามาโอ้ ตา
ไม่ได้ทุกคน
โย โอ้
แล้วขอกระเป๋าคืนได้ไหมกระเป๋า
เอา โอ
กระเป๋าขอกระเป๋าคืน
้
ขอกระเป๋าคืน
โอ้
กระเป๋ากระเป๋า
อืม อาชิกาโล
กระเป๋ากระเป๋า
เฮ้ยวะ อืม
ขอกระเป๋ากระเป๋า กระเป๋าผมกระเป๋าผม
โอ้ย อ่ะอ่ะเดี๋ยว
กระเป๋า
อืมอ่ะอ่ะอืมว้า ว้าเวลา ว้าว้า
ได้ไหมขอได้ไหม
อืม
เออขอกระเป๋าคืนนะ
อืมอู้ว้าว้าอู้ว้าว้าเฮ้ยว้าเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีกันทำไม เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็น อย่าตีกัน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  พอพอ ทำไมตีกันนะอย่าตีกัน ทำไมอ่ะทำไมตีกันนะ
อืมจะเอาขอไปอืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจ็บไหม
ตา ตามราชาขอตัวเอง
เจ็บไหม ไหน ลุกขึ้นลุกขึ้น เจ็บไหม เจ็บเปล่า
อืม
เบาๆอย่าเจ็บอย่าเพิ่งเลยไม่เป็นไร
เออ ไม่ใช่ของตัวเองเอาไปไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่คือตีกันเฉยทุกคน
เขาเอาของคนอื่น
โอ้
ทำไม่ดี
คนนี้พูดแบบชัดเจนนะลาซูสอนเหรอ
เออ อะไรดูดูอ้วอ่ะ
ลาซูยังไม่กลับมาใช่ไหม ลาซูบอกอยู่ลังเค
เราจะมา จะมาจะมาจะมีกิจการตัวไทยนี่ คือทะละ
อืม เดี๋ยว
อันนี้ก็เหมือนกันทะละละสิ
อยากเกลาซูนะรู้เปล่าลาซูไม่ทำอะไรด้วยนะรู้ไหม สงสารลาซู พี่พี่โชคดีมากนะที่อีกคนยังสื่อสารนะยังพอรู้ได้ลาซูสอนภาษาเขา โชคดีมากนะทุกคนนะที่ ยังสื่อสารได้คนหนึ่งนะแล้วก็บอกว่าลาซูเนี่ยสอนเขา นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องตีกันแล้วเขาตีกันเพราะว่าเขาจะอีกคนเนี้ยจะเอากระเป๋าคืนส่วนคนเนี้ยไม่อยากคืนนะจะเอาไปนะ อีกคนก็เลยไม่พอใจว่าทำไมจะเอาคนอื่นมันเป็นคนอื่นนะเอาไม่ดี ไม่เป็นไรไม่ต้องตีกันไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใจเย็นๆใจเย็น เฮ้ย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 ตายแล้วใจแล้วจะมีมวยแล้ว ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยหยุดเฮ้ย พอพอพอ แยกเลยแยกเลย โหตีกันแล้วทุกคน อย่าไปสู้เขาที่ตัวเล็กกว่าสู้เขาไม่ได้
ด่าคนอื่น
ใจเย็นใจเย็น
มันคือด่ามันคือด่าคนอื่น
ใจเย็น
ชอบด่าคนอื่น
โอ้ย จะมาหาคนป่ากลับเจอคนป่าตีกันเองนะเขาบอกว่า เขาคิดถึงลาซูลาซูไม่กลับมานานแล้วส่วนคนเนี้ยชอบเก๊ลาซูชอบแกล้งลาซูแต่พูดภาษาเราไม่ได้นะฟังไม่รู้เรื่องแน่นอน
มันคือด่าเลย
ฮะ
มันคืออาด่า
อืม
ด่านั่นแหละ
เดี๋ยวผมจะพาซูกลับมานะพากลับมาหานะ
มันคือด่านั่นแหละ
ไม่ต้องทะเลาะกันแล้วนะรู้เปล่าอย่าตีกันนะ โอเค จะไปถ้ำได้ไหมพี่ไปถ้ำได้ไหมน้อง
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอเขาไม่ให้ขึ้นไปเหรอ แสดงผู้นำเผ่าน่าจะคิดไม่ดีแล้วน่าจะปั่นหัวปั่นประสาทพวกเองแล้วว่าพวกเราไม่ใช่คนดีหรือเปล่า เพื่อจะขึ้นครองบัลลังก์ตัวเองหรือเปล่านะผู้นำของคนป่าเนี่ย
เขาเข้ามาเข้าไปกันนะ
พาพี่ขึ้นไปได้ไหม
ไม่ได้เขาเข้าไปก็
ไม่ได้
โดนไล่ออกมาไม่ได้เข้าไทยอีกต่อไป
อ๋อ ถ้าพาเขาไป
ก็โดนทลายมาลาสู
พวกเขาโดนปลูกฝังมาแบบนี้แล้วพี่นะ
ก็โดนทลายมาลาสูนั่นแหละ
โอเคโอเค ไปไปทุกคนไม่
มา
ไม่ไปก็ไม่ไปจะขอปิดคลิปก่อนพี่นะจะขอให้พวกเขาเฮ้ยอย่าอย่าตีกัน
มา
อย่าตีกันใจเย็น อ๋อนี่ก็ดุจังเลยนะคนเนี้ยโอ้โหตัวเล็กแต่ไม่ยอมกันนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไปคนจะขอ
ไม่ชอบคน
ให้พวกเขาเจรจากันดีก่อนนะมาคุยดีมาคุยดีนะไม่ต้องตีกันนะมามาคุยดี อืม
ไม่โคตรกัน
ไม่คุยด้วยอ่ะทุกคนขอขอให้พวกเขาเคลียร์ใจก่อนพี่นะจะขอผมผมจะอัปเดตเรื่อยๆพี่สวัสดีครับ